การที่เข้ามาอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานีสำหรับผมมันคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ ถึงแม้ว่าบทบาทของผมตอนนี้จะเป็นอธิการบดี แต่ส่วนตัวก็มองว่าตัวเองยังคงเป็นเหมือนนักศึกษาคนหนึ่ง เพราะที่นี่เรารวบรวมและมอบความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ใช่แค่การครัวหรือการโรงแรมเท่านั้นครับ แต่ยังมีประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ที่สดใหม่ในทุกวัน ถึงแม้ว่าตอนแรกผมจะไม่มีพื้นฐานในสายงานบริการ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคเลย ที่นี่ให้โอกาสผมได้ทดลองเรียนรู้ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ทั้งเรื่องที่มั่นใจว่าทำได้แน่ และเรื่องที่เคยรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เลย หัวใจสำคัญของที่นี่คือการสร้างโอกาสให้กับคนที่สนใจ ทุกคน ทุกวัย ทุกเส้นทางของชีวิต เพื่อให้โอกาสนั้นเป็นหัวเชื้อของประสบการณ์ และผสมผสานเป็นทักษะในที่สุด ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไปได้สวยบ้าง ไม่สวยบ้าง แต่ท้ายที่สุดมันก็เป็นปกติของการเรียนรู้ครับ จากทักษะหนึ่งไปสู่อีกหลายทักษะที่เข้มข้นขึ้น เรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ดังนั้นไม่ว่าทุกคนจะมีพื้นฐานหรือไม่ ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลองเรียนรู้ด้วยกัน ไม่ต้องกลัว มาเรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่นี่ที่วิทยาลัยดุสิตธานี ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ พวกเรายังมีโปรเจกต์สนุกๆอีกเพียบ มารอติดตามกันนะครับ